สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ใครที่ชื่นชอบเสียงร้องเพราะๆของศิลปินสาวเสียงดี ก้านตอง ทุ่งเงินต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ เพราะล่าสุดเพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟัง ชื่อซิงเกิลว่าเฮาฮักกันหลายพอ ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เพิ่งปล่อยไปก็เป็นซิงเกิลพิเศษนะคะ เป็นผลงานเพลงช้าๆ เอาใจคนที่อยากให้มีความแต่ก่อนนะร้องแต่เพลงอกหักบอกเลยมาคราวนี้ร้องเพลงสมหวัง สมหวังแบบไหนนะ คือแบบว่า เป็นกำลังใจดีกว่า สมมติว่าทุกคนท้อแท้กำลังคบกันมาอย่างเงี้ย15 ปี กว่าเราจะผ่านอุปสรรคกว่าเราจะแบบ มีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นแบบว่าทำให้เราท้อแท้อะจะผ่านวันนั้นไปได้เนี่ยต้องฟังผลงานเพลงนี้เพื่อเป็นกำลังใจเฮาฮักกันหลายพอ ถ้าคนเรารักกันหลายมากมากมากอ่ะหลายพอน่ะเราจะต้องแบบ เขาเรียกจะต้องมีอีกวันหนึ่งที่อยู่ด้วยกัน เป็นเรื่องราวให้กำลังใจหลาย ๆ คนที่ท้อแท้หรือผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอีกบทเพลงหนึ่งซิงเกิลใหม่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะซิงเกิลนี้นะคะก็ได้คนดูแลก็คืออาจารย์เรียบเรียงก็คืออาจารย์ธีรพงษ์ศักดิ์แก้วอาจารย์บอยนะคะ แล้วก็คนแต่งก็จะเป็นอาจารย์พานุวัฒน์นะคะ ก็น้องพานุวัฒน์ด้วยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันหลายเพลงแล้วก็ดีใจค่ะทุกคนทุ่มเทแล้วก็อยากจะให้บทเพลงนี้ไปเป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คนแฟนๆก็รู้สึกว่าชอบกับบทเพลงนี้เป็นพิเศษเนื่องจากแบบฟังแล้วเขามีกำลังใจเขาก็จะบอกว่าอยากเห็นพี่ก้านตองร้องเพลงแบบนี้มานานมากแล้วร้องแต่เพลงอกหักวันนี้ก็มีโอกาสได้ร้องเพลงสนุกๆอ่ะก็อยากให้พี่ก้านตองแบบร้องอะไรที่มันแบบว่าสมหวังบ้าง puppy love บ้างแต่วันนี้มาทั้งสมหวังแล้วก็ให้กำลังใจ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนฟังเพลงแล้วมีความสุขอยากให้เพลงก้านตองอ่ะไปอยู่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆวัน ฟังแบบว่าก่อนนอนอย่างน้อยเราก็รู้ว่ากว่าเราจะมีกันและกันในวันนี้มันไม่ต้องท้อนะพี่ว่าเราต้องเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนย่อมมีเสมอนะคะยังไงก็ฝากบทเพลงนี้ด้วยนะคะเฮาฮักกันหลายพอค่ะ
ใครกำลังอยากเติมแรงใจหรือว่ากำลังท้อแท้กับความรัก แนะนำให้ฟังซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย